เลขานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะ
วางมาแล้วโต้มองโอ้โห สนุกครับคนนี้สนุก มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โห โอ้ย่านผีมา เป็นผีกองกอย ดูไหม มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ลุยแล้วตอนนี้ลุยแล้วไม่มีผ่อน ต้องเปิดเข้าใส่กันต้องเปิดต้องล็อกต้องยิงอ้าวลูกนี้แม่ แทบตับแตกครับลูกนี้ขอเวลาให้กำลังใจ ดูกันต่อ เล่นภายใน4 วินาทีนะครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณเล่น คู่นี้เสร็จ เดี๋ยวจะมีโชว์ให้ดูนะครับจะไปไหนเตรียมไว้เลย ยืดใส่อ่ะ เตรียมไว้เด้อหมดคู่นี่ เต้นโชว์หน่อยแก้หนาว ต้องเต้นให้สมราคาหน่อย เอาทะลุไว้เกี่ยวไม่ติด เอา หลุดเพิ่มขึ้นมาหน้าประตูต่อคืนโอ้ ยประเทศไทยประเทศไทย นี่ดูนะครับหมายเลข8สุดยอดเลยครับหมายเลข8คนดีโอ้นะ นักกีฬาเล่นเก่งต้องรูปหล่อด้วยครับ แต่ผู้รูปหล่อเล่นเก่งมาได้กาพอดัง ต้องเอาหน้าตา เป็นที่ตั้ง ฝีมือมาทีหลัง อ้าวไอ้ หลงทางเลยผู้รักษาประตูไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้ว โอ้ย หมายเลข7อีกแล้วไปไปป้าไป หมายเลข7นะครับ นำเป็นดาวซัลโวเลยครับหมายเลข7ตอนนี้ โอ้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ มาอีกแล้วไปทางขวาลุยแล้วครับตอนนี้ชูชาติพาณิชย์ไม่มีอะไรจะลุยแล้วแม่ กองเชียร์เอากำลังเอาใจเหลือเกิน มาไหม มาหมายเลข8 ตกจากกองสี่ ล็อกตัก ตายบ่บาดนี้ตายบ่บาดนี้ตายบ่บาดนี้ โอ้ยหลุดไปอย่างนี้ทำไงครับ โอ้มาอีกแล้ว นี่แหละครับโอกาสมีแต่ทำไม่ได้ โอ้ย ตัวห้องสองมาพร้อมกันหมดเลยประกาศกันหากันวุ่นวายอยู่ โอ้ นะ ทางขวาอีกทางขวาอีกโอ้ย เดี๋ยวไปแล้วโตเข้ามาทางขวา เอาไม่อยู่ ผู้นี้เสร็จครับโชว์เตรียมเลยนะ แต่แรกแรกลงมาโหลด ขั้นรายการนิดหนึ่ง เอาเห็นเอาไปเห็นเอาไป บ่ได้บ่ได้ โอ้ยไม่อยากนอกมาเลย ให้เจอเปิบเลยบอกว่าประเทศไทยตายแล้วลูกไป ผู้ชายนะครับต้องทนกับความเจ็บปวด มาแล้วมาแล้ว มาแล้วโอ้ย ส่งขึ้นโอ้ยตัดไปอีก ไปเลยทางขวา มาแล้วมาต้องไปโอ้ย เยอะเหลือเกินใช้โอกาสปักปักโอ้ยชนเสาไม่ปักปักตายเพราะอะไรปักปักเอ้า โดนเตะด่าครับ เห็นเอา ปักแม่มึงมาเนี่ย ปักอีกแม่มึงปักอีกแม่มึงโอ้ย โอ้ยวันต้นเสียงห้องพี่น้องคุณอัดเทปไว้ดิ เอาไป มองชนขึ้นมา เอากดเวลากันหลงไปทั่วไปเทียบแล้วนี้ เอา ทำไม เอาทำไม เอาทำไม เที่ยวจังไหนอีกแล้วบัดนี้จังสิว่าไหนนะครับประเทศไทย ไปฟ้า ปั๊บเข้าไปอีกเอา โอ้ยเอาจนได้ครับนี่นะครับ ถ้าทำไม่ได้ก็โดนสวนเลยตอนนี้ ยงแล้วครับยงแล้วครับวันนี้ โอ้ยช่วงท้ายเกมนะครับยิงกันสนั่นฟัดปืนเลยบัดนี้5-1ก็มาดูนะครับใครจะเป็นดาวซันโวตอนนี้ มาใหม่ ไปอีกไปอีกไปอีกไปเอาไว้กับประตูเข้าไป มา เอาโอกาสไปยังไงเอา อย่าประตูไว้วันนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเล่งแล้วก็ยิงเล่งอีกเล่งอีกหมดเวลาพอดีโอ้ มีโอกาสแต่ไม่มีโอกาสเขาว่าอย่างนั้นนะครับโอ้โห มัน พี่น้องเอ้ยเกิดมาชาตินี่ได้เห็นแล้วครับของแท้ของดีของจริง ขอเสียงตบมือนักกีฬาทั้งสองทีมอีกครั้งหนึ่งครับมาสู้กันสุดมันครับนี่ครับมารยาทไทย นะครับ ทีมไหนจะได้มารยาทยอดเยี่ยมนะครับก็ดูที่คณะกรรมการ มารยาทยอดเยี่ยมไม่ได้หมายความว่านั่งพับเพียบเล่นไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวจะเข้าใจผิด ก็ดูนะ ตอนนี้รายชื่อสุทองสองมาเลยครับ เหลือแต่วรพัฒน์ มัน ครับผมนี่มารยาทนักกีฬานะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมขอบคุณคณะกรรมการ เอาแต่กิ้วกินสั่งหามาเนี่ย โอ้ยเอามูกันเอากันเนี่ยเอากันเนี่ย มารยาทครับมารยาทมารยาทใครจะขอเสื้อก็ติดต่อได้เลยนะ เอาแต่แม่ใครจะขอเสื้อ ใครขอได้เก่งเติบเลยเนาะ เอา มันเป็นตอนหมดเวลาฉันบอกแล้วนี่ โอ้ย เอาอีกสักครู่